สวัสดีครับวันนี้ร้านโสธรศิลป์เปิดร้านตามปกติครับผม ร้านโสธรศิลป์ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสุขุมวิทปาร์คมอเตอร์เวย์ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับผม พิมพ์ใน Google Map ว่าร้านโสธรศิลป์ให้พามาได้เลยครับผมพิมพ์ใน map ก็ผมว่าร้านโสธรศิลป์ ร้านเรามาง่ายครับผมร้านเราอยู่ติดกับเลียบกับมอเตอร์เวย์หมายเลข 7ครับผม บริเวณ ขาเข้าเป็นริ้วครับผม ร้านเรารับเช่าให้เช่าและจำนำหลวงพ่อโสธรทุกรุ่นครับผมทุกรุ่นที่ได้รับความนิยม พระบูชา3นิ้ว5นิ้ว7นิ้ว9นิ้ว12นิ้วครับผม เดี๋ยววันนี้จะมีภารกิจเดินทางเข้ากรุงเทพครับผม นัดกับลูกค้าไว้ที่ ในกรุงเทพครับผมลูกค้ามี หลวงพ่อโสธร80ปีกรมหลวงและทองคำมาปล่อยครับผม ไปเดินทางกันครับผม สืบเนื่องจากมีพี่ท่านนี้ครับผมส่งไลน์มาหาทางไลน์ครับผมบอกว่าอยากปล่อย หลวงพ่อโสธร80ปีกรมตำรวจเนื้อทองคำครับผมพิมพ์ใหญ่ ขัดเงาท็อปสุดครับผมแล้วก็แปดเหลี่ยมทองคำครับผม กล่องการ์ดครบทั้งคู่ครับผม แล้วก็ยังมี พระตัวอย่างด้วยครับผมพระตัวอย่าง80ปีกรมตำรวจ อยู่ในหีบนี้ครับผม ก็ตกลงราคากันเรียบร้อยครับผมก็เดินทางเข้ากรุงเทพครับผม วันนี้วันเย็นวันเสาร์ครับผม เย็นวันเสาร์ช่วงราวๆ6 โมงครับผมก็ เย็นวันเสาร์วันนี้ก็รถไม่ติดครับผมเงียบสงบ ก็เดินทาง มากับครอบครัวครับผม ภรรยาก็ลูกๆก็ถ้า ส่วนใหญ่ก็จะเดินทางกันแบบนี้ครับผมแล้วก็ไปเช่าพระ ในที่ต่างๆครับผม ถึง หมู่บ้าน ของลูกค้าแล้วครับผม บ้านลูกค้าเป็นหมู่บ้านจัดสรรอยู่ในกทมครับผม บรรยากาศเงียบสงบเลยครับหมู่บ้านนี้ มาถึงบ้านลูกค้าแล้วครับผมอันนี้เป็น หีบ80 ปีกรมตำรวจพระตัวอย่างครับผม มีทั้งหมด10 องค์แล้วก็ ในกล่องขาวๆนี่ก็เป็น เนื้อทองคำ80 ปีกรมตำรวจครับผม มี2 องค์ ก็แปดเหรียญทองคำครับผมกล่องการ์ดครบทั้งคู่ครับผมกล่องการ์ดครบทั้งคู่ ค่อนข้างหายากเลยครับผมสำหรับพระตัวอย่าง เพราะว่า มีเหลือกัน10 องค์ครับผมแล้วก็อันนี้เป็นคือแปดเหลี่ยมทองคำ สวยเดิมครับผมสวยเดิม รวมถึง ขัดเงาพิมพ์ใหญ่ด้วยครับผม เรามาแกะดู เลขของแปดเหลี่ยมทองคำครับผม ต้องแกะครับผมเพราะว่า จะดูว่า ตัวเลขตรงกับการ์ดไหมครับผมแต่แกะไม่ยากครับผมแกะไม่ยาก เรียบร้อยครับผมมาดูเลขกันตรงกับการ์ดไหม คือถ้าไม่แกะนี้เราจะไม่เห็นตัวเลขเลยครับผม โอนเงินให้พี่ท่านนี้เรียบร้อยครับผม โอนเงินให้พี่ท่านนี้เรียบร้อย ต้องขอขอบคุณคุณพี่ท่านนี้มากครับผม ส่องดูเลขครับผมเลขตกลงเลขตรงกับการ์ดครับผมเลขตรงการ์ด เดี๋ยวขึ้นเลขให้ดูครับผม นี่ครับผม ต้องมีตัว P นำหน้าด้วยนะครับผม P8643 ครับผม ทองคำ 99.99% เลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ ทั้งรอยองค์แล้วก็แปดเหลี่ยมทองคำครับผม นี่ครับผมชุดนี้ สวยงามครับผม สวยงามและสมคุณค่ามากครับผม ถ้าพี่ท่านไหนถ้ามีหลวงพ่อโสธร กรมตำรวจหรือหลวงพ่อโสธรทุกรุ่นครับผม แล้วอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดอย่าลืมคิดถึงร้านโสธรศิลป์นะครับผมอย่าลืมคิดถึงร้านโสธรศิลป์เพียงเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับผมเพิ่มเพื่อนในไลน์ แล้วก็ใส่เบอร์ 081-683-1350 ครับผมเพิ่มเพื่อนในไลน์แล้วก็ใส่เบอร์ 081-683-1350 ครับผม ไปเหลี่ยมทองคำครับผมเดิมเลยไหมครับผมเดิมเดิม เดิมเดิมครับผม สวยเดิมครับผม อาจจะไม่ถึงกับสวย แต่ได้ความเดิมครับผมได้ความเดิมจากวัด องค์นี้ก็16 กรัมนะครับผม ทั้งกระเช้าแล้วก็ทั้งพระรวมกันก็16 กรัมกว่าครับผม พระองค์พระก็จะประมาณ7 กรัมกว่าครับผมแล้วก็กระเช้า9 กรัมกว่า เขาจะมาแบบนี้เลยนะครับผมตั้งแต่เดิมจากวัดครับผมทั้งกระเช้าแล้วก็พระครับผมเขาจะมาคู่กันอย่างนี้เลยครับผม แล้วก็ต้องมีกล่องมีการ์ดด้วยครับผม ถ้ามีหลวงพ่อโสธรอย่าลืมคิดถึงร้านโสธรศิลป์ไลน์เบอร์นี้ครับผมไลน์เบอร์นี้ 081-6831350 ครับผมไลน์เบอร์นี้ครับผม ใส่เข้าไปในไลน์แล้วก็จะเพิ่มเพื่อนครับผมเพิ่มเพื่อนแล้วก็ใส่เข้าไปใส่เบอร์นี้เข้าไปในไลน์ มันจะเด้งว่าร้านโสธรศิลป์ครับเสร็จแล้วถ่ายรูปพระส่งมาครับเดี๋ยวเราตีราคา ให้ราคาจนกว่าคุณจะพอใจแล้วนัดแนะซื้อขายกันครับผม วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับผม สวัสดีครับผม